หมี
ไหนหมี
ห
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
เจ้า
รักหมีไหมคะ
หมี
รักเท่าไหน
บา
ฟ้าทำไง
นี่ ได้ เจ้
พี่หมีอยู่ไหน
ดุน
อ๋อ มีตัวนู้นด้วย พี่หมี พี่หมีของใครคะ
ดี
กี้ ลงเหรอ
ตา หนึ่ง
ไอ เอามันเจ็บนะน่า
เจ็ด
เจ็บ กอดก่อนกอดกอด
เจ็ด
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ รักไหมคะ
นี่
อันนี้พี่หมา
หมา
ไหนหมี
นี่